ขอเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ องค์การเครือข่าย Pi เพื่อพัฒนาชุมชนแห่งประเทศไทย อำนวยการสอนโดยอาจารย์บำรุงอภิเดชและคณะหกภาค เปิดเรียนวิชาเดียวนั่นก็คือวิชาแก้จน โดยมีกติกาง่ายๆคือ หนึ่ง เข้าห้องเรียนแล้ว ปิดไมค์ปิดกล้องเพื่อไม่ให้เสียงรบกวนผู้บรรยาย สอง มีคำถามก็ขอให้จดไว้ โน้ตไว้ ถามตอนท้ายๆ สาม หากมีปัญหาในการขุดเหรียญพาย หรือการทำ เค วาย ซี ก็ขอให้กดเลขหนึ่งทิ้งไว้ในห้องเรียน หลังปิดประชุมก็จะมีอาจารย์สอนแชร์หน้าจอติวเตอร์ตามลำดับทุกคืน ไม่เว้นวันหยุด นี่คือหลักสูตรมหัศจรรย์ของห้องเรียน องค์การเครือข่าย Pi เพื่อพัฒนาชุมชนแห่งประเทศไทย โดยมีอาจารย์บำรุงอภิเดชและคณะหกภาค เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดคอยดูแลทุกท่าน ประคบประหงมท่าน ไปจนถึงเส้นชัย ผ่านการขุดเหรียญ Pi ได้ ผ่าน เค วาย ซี และเบิกถอนแลกเปลี่ยนสินค้าได้นั่นแหละ จึงอยากฝากทุกท่านให้ขยันเข้าห้องเรียนทุกวัน เริ่มจากเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ อย่าลืม